ทำสังขยาชาไทยไว้ทำไส้ขนมกันค่ะทำง่ายอร่อยมากๆไปทำกันเลยไข่แดง4ฟองน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือนิดหน่อยคนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเข้ากันแล้วใส่นมข้นหวานลงไป50กรัมคนให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะคนทั้งหมดให้เข้ากันตามด้วยกะทิ250 ML น้ำชาไทย100 ml คนให้เข้ากันค่ะไปเตรียมตั้งเตา นำมาคลองซ้ำอีกหนึ่งรอบบนกระทะนะคะเนื้อขนมของเราจะได้เนียนๆนะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางในการกวนค่ะยิ่งเขาค้นเหนืดขึ้นมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งต้องกวนให้เร็วมือมากขึ้นนะกวนไปทิศทางเดียวกันให้เร็วนะคะเนื้อสังขยาของเราจะได้นิเนียนค่ะไม่เกาะตัวกันเป็นเม็ดๆนั่นเองได้เนื้อที่ต้องการแล้วปิดเตาได้เลยนะคะแล้วก็กวนต่อไปอีกสัก3านาทีแบบไม่เปิดเตาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำใส่ภาชนะได้เลยนะคะแล้วก็ปิดไฟให้สนิทนำเข้าตู้เย็นค่ะถ้ารู้สึกว่าเนื้อเขาค้นเหนืดมากเกินไปนะคะให้เติมนมหรือกะทิลงไปค่ะแล้วก็นำมากวนใหม่นะคะเขาก็จะค้น ถามก็คอมเมนต์ไว้นะคะ